สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องและพระพุทธรูปที่ได้รับความนิยมในหมู่ของเซียนพระ ซึ่งในหมู่นั้นนะครับจะต้องไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกับพระปางเปิดโลก ซึ่งมีพุทธคุณหลักในเรื่องของการเปิดทางสว่าง ช่วยส่งเสริมในด้านการใช้ชีวิตไปสู่ความดีงาม อีกทั้งยังช่วยแก้ปีชงได้เป็นอย่างดีครับซึ่งพระปางเปิดโลกนั้นนะครับ ก็มีประวัติที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว พระพุทธรูปปางเปิดโลกในทางเถรวาทนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อขึ้นไปจำพรรษาเพื่อโปรดพุทธมารดาครบ3เดือน ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ขณะที่เสด็จกลับนั้นทรงประทับอยู่กลางเหล่าเทวดาได้แก่พระอินทร์พระพรหมและอัครสาวก อีกทั้งยังมีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรอยู่ด้วย นอกจากนั้นครับยังทรงแสดงปาฏิหาริย์คือการเปิดโลกทั้ง3ได้แก่เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลก ให้ได้เห็นกันทั้งหมด สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือการที่พระพุทธเจ้านั้นได้แสดงให้เห็นว่าสัตว์โลกที่อยู่ในภพภูมิต่างๆ หรือว่ามีภาวะที่แตกต่างกัน ทั้งฐานะทางสังคม ฐานะความรู้ ฐานะของสติปัญญา ที่ทำให้สัตว์โลก เทวดา มนุษย์ เปรต เดรัจฉานนั้นแตกต่างกัน แท้จริงแล้วครับ สิ่งเหล่านี้อยู่ในฐานะเดียวกันก็คือ ทั้งหมดนั้นยังมีความทุกข์ มีความโลภ ความโกรธ และความหลง อีกทั้งยังมีความไม่เที่ยง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา สิ่งที่จะยังคงสถิตอยู่ไว้ได้ก็คือ คุณงามความดี และบุญกุศลที่เหล่าสัตว์ทั้งหลายนั้นได้กระทำไว้นั่นเองครับ ซึ่งพระปางเปิดโลกนั้นเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอิริยาบถประทับยืนอยู่เหนือดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางแบบครับจะยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น เพราะถือว่าเป็นพระพุทธรูปแห่งปัญญา ให้สติปัญญาที่ดี และมีความฉลาดหลักแหลมครับ ส่วนพระปางเปิดโลกของเรานะครับ จะเป็นรุ่นเปิดโชควาสนาบารมี ด้านหน้านั้นจะเป็นพระปางเปิดโลก ส่วนด้านหลังเป็นยันเปิดโลกครอบจักรวาล ซึ่งคำว่าครอบจักรวาลนั้นนะครับ มีความหมายว่าสามารถใช้แก้ได้ 108 อย่าง รวมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว โดยเฉพาะท่านใดที่ดวงไม่ดี ชะตาชีวิตไม่ราบรื่น ธุรกิจการงานติดขัด มีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือว่าตัวท่านเอง มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ ยันนี้ครับสามารถเปิดความให้กลายเป็นหงาย และสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีได้ มีสิ่งใดที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็จะเปิดเผยออกมา บุญกุศลโชคลาภที่ติดขัดครับ หรือว่ามีสิ่งใดที่ข้องใจ ก็จะย่นเวลามาให้เราและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถ้าหากว่านำยันนี้ไปติดไว้ที่ฝาบ้าน หน้าร้านค้า หรือนำมาเก็บไว้ที่กระเป๋าสตางค์ ก็จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งอาจจะทำให้ถึงขั้นรวยเป็นมหาเศรษฐีได้ และก็ทำให้มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากว่ามีฐานะดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะดีขึ้นไปอีก ซึ่งนี่เป็นความเชื่อของคนโบราณ นอกจากนั้นครับ ยันเปิดโลกนั้นจะมีพุทธคุณที่โดดเด่นคือ สามารถนำพาชีวิตและครอบครัวไปในทางที่สว่างไสว และชะตาชีวิตที่เลวร้ายก็จะกลับมาดีได้ทันตาเห็นครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระปางเปิดโลกของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ หรือถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถที่ติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงได้ ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับวัตถุมงคลและสินค้าของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ